เราอยู่กับอาชีพ Hunter นะครับทุกคน อาชีพนี้นะครับผมจะบอกว่ามันมีข้อดีและข้อเสียนิดเดียวนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยเป็นอาชีพที่ skill แรงเร็วมากๆ <laughs> และข้อเสียของเขานะครับก็คือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะใช้ mana เยอะมากๆนะครับ เป็นสายอาชีพที่กิน mana พอสมควรนะครับ จุดเด่นในการเก็บเลเวลเนี่ยผมมองว่าเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลได้ไวเหมือนกันนะ แล้วก็ข้อเสียของเขาในการเก็บเลเวลใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเป็น skill หมู่เนี่ยตีเบาและก็ patch ใหม่ๆนะครับ skill หมู่นะครับเนี่ย skill เนี้ยพวกเนี้ยจะยิงคนแทบจะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับต้องเป็น skill เดี่ยวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับผมแนะนำว่าให้ไปเล่น skill เดี่ยวดีกว่านะครับจบมอนได้ไวตีคนได้ด้วยนะครับทีนี้นะฮะเรามาดู status กันก่อน status หลักๆนะครับมันแบ่งได้สองสายอีกแล้วจะเป็นสาย strength นะครับแล้วก็สาย int นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับผมอยากจะแนะนำมือใหม่ทุกคนที่อยากจะเล่น Hunter นะครับแนะนำว่าให้ไปเล่นสาย strength นะด้วยความที่ skill ตีหมู่เนี่ยมันพึ่ง int นะครับมันต้องอัพ status int นะครับมันถึงจะตีมอนได้แรงแต่มันมีจุดบอดก็คือตีคนไม่ได้ตีคนไม่เข้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเราเปลี่ยนสายเลยไปสาย strength ดีกว่าสาย strength เนี่ยนะครับเมื่อเราอัพ strength นะฮะลงล้วนเลยก็ได้นะสำหรับตัวผมเนี่ยผมจะลง strength ล้วนนะส่วนใหญ่ถ้าผมเล่นแต่ถ้าผมจะแนะนำให้คนอื่นเล่นเนี่ยผมก็จะอาจจะลง strength นิดนึงลงเลือดนิดนึงนี่ครับลง strength นะครับแล้วก็ลงเลือดนะครับสองอย่างบริหารจัดการกันได้เลยนะครับอยากได้เลือดเท่าไหร่อยากได้ strength เท่าไหร่ถ้าจะให้แนะนำก็อาจจะ strength สองแล้วก็ stamina หนึ่งก็ได้นะครับผมก็จะลงแบบนี้แหละนะแล้วก็ถ้าเราในกรณีที่เรามีชุดนะแบบเนี้ยถ้ามีชุดแบบเนี้ยผมแนะนำว่าให้ลง strength สองแล้วก็ AGI หนึ่งนะครับถ้าไม่มีก็มันจะต้องไปลง AGI ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเงื่อนไขการอัพ status ของชุด Hunter เนี่ยมันน่าจะต้องลง AGI นะฮะอันเนี้ยถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะถ้าเราลง strength แล้วเนี่ยการอัพ skill เนี่ยมันจะมาดูตรงนี้ครับแถวบนนะดูหน้าจอเล็กแล้วกันนะแถวบนเนี่ยจะเป็นสาย strength นะครับแถวล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นสายของ int เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรานะครับไปลงสาย strength ก็คือจะต้องอัพ skill ข้างบนเนี่ยแถบข้างบนนะครับอัพมาเลยนะมันช่วยทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงมากยิ่งขึ้นคือจะบอกว่าเก็บเลเวลเร็วต่างกันไหมถ้าเป็น skill หมู่ผมมองว่ามันไม่ไม่ได้ต่างกันเยอะครับและก็ถ้าเกิดเจอคนมาฆ่าเราอย่างเงี้ยเราคือแบบเราจะสู้ใช่ไหม strength เนี่ยมีภาษีดีกว่าครับอ่าสายข้างบนเนี่ยสายสายโจมตีเดี่ยวนะครับเออมันจะบอกว่าสายโจมตีเดี่ยวกับสายโจมตีหมู่ดีกว่านะสาย int จะเป็นสายโจมตีหมู่สาย strength จะเป็นสายโจมตีเดี่ยวเนี่ยคือข้างบนเนี่ยมันมีภาษีในการต่อสู้ได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น ใครที่จะเล่นนะ strength ไปเลยครับ หรือโจมตีเดี่ยวไปเลยเนี่ยมันแรงมันแรงมากๆนะครับ การอัพ skill เนี่ยก็หลักๆเลยนะครับที่จะใช้อะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เนี่ย skill นี้ skill เนี่ยแรงมากครับสำหรับสาย Hunter ตัวนี้จะเป็น skill เพิ่มความแม่นยำนะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม crit rate นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราอัพ skill นี้ให้เต็ม skill นี้เต็ม นี่เต็ม ตัวนี้เต็ม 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 อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยหลักๆมีเท่านี้แหละนะที่จะใช้หลักๆเลย ส่วนพวกเนี้ยผมอ่ะเวลาเล่นอ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมจะใช้แค่นี้แหละครับเป็นหลักเลย ตัวเนี้ยจะเพิ่ม crit rate มาแบบว่าเยอะมากๆครับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเยอะมากๆครับทุกคน และไปบวกเพิ่มอีกตรงนี้อีก หนึ่งร้อย โอ้โห คือแบบว่า crit กระจัดกระจายนะฮะ อ่า ก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับสาย skill ตรงเนี้ยคือมันอัพแค่นี้เลย แล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ สาย strength เดี๋ยวเรามาลองดู skill กันหน่อยดีกว่าครับทุกคนว่ามันเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะ อ่า เรียงจากผมจะใช้แค่ตรงนี้ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็เพิ่มตรงนี้เอามาไว้แบบนี้นะครับ ผมลืมบอกไปหนึ่ง skill นะ เป็น skill ที่สำคัญเลยก็คือ skill นี้ครับ หลบ rate สี่ร้อยนะ มันบวกขึ้นมาอีก สี่ร้อยอ่ะ คือมันจะหลบได้ในระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้อยู่ได้นานเหมือนสอง skill นี้นะครับ มัน buff แล้วมันก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วมันก็จะหมดไป อันนี้เป็น skill สายสายตีเดี่ยว นี่ครับ นี่ อันนี้คือ skill ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาเป็น skill นี้ แล้วก็ skill สุดท้าย skill สุดท้ายเนี่ย เป็น skill ในการเก็บเลเวลเลยก็ว่าได้ คือมันเร็วมาก cooldown เร็วมาก ยิงแรงด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นสายหมู่กันบ้างดีกว่า skill สายหมู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มาเรียงมาเรียงมา ตัวนี้ไม่ต้องใช้ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เลย โอเค ประมาณนี้ ยิงเข้าไปแบบนี้ครับ แบบนี้ นี่ อือ อือ ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเล่นสายโจมตีเดี่ยวหรือสาย strength จริงๆนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆนะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับสายอาชีพ Hunter นะครับ